ล่าสุดสรุปม้วนเดียวคดีน้องชมพู่ ยิ่งขุดเจาะลึกยิ่งบานปลาย เป็นอีกหนึ่งคดีที่กำลังได้รับความสนใจไปทั่วทั้งสังคมไทยที่อยู่ในขณะนี้สำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3 ขวบที่หายออกจากบ้านพักที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร บริเวณภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตร และครบ 2 เดือนแล้ว แต่ยังจับผู้ก่อเหตุไม่ได้ หากย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดังกล่าวนั้นเกิดจากการหายตัวปริศนาของน้องชมพู่ ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ก่อนที่จะพบเปลือยกายเสียชีวิตบริเวณป่าภูเหล็กไฟ บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหารและได้มีการชันสูตรพลิกศพ 3 รอบ แต่ก็ไม่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีผู้ใด โดยทางด้านโลกสังคมออนไลน์ และผู้ที่ติดตามข่าวน้องชมพู่ รวมถึงแม่น้องชมพู่ต่างพุ่งเป้าไปที่ลุงพล ลุงของน้องชมพู่เนื่องจากคุณแม่ ได้เผยว่าลุงพล ไม่ได้มาที่งานศพเลย ทั้งที่บอกว่ารักหลานสาวคนนี้มาก ส่วนทางด้านลุงพลออกสื่อหลายครั้งที่พูดไม่ตรงกันเพราะสดิ้ง พี่สาวของน้องชมพู่บอกกับแม่ว่า ยังไม่ได้บอกใครว่าน้องหาย จนเดินไปถึงบ้านป้าแตน ซึ่งตอนนั้นเหลือแค่ป้ากับลูกของป้า แต่ลุงพลออกมาบอกว่าเจอสดิ้งแล้วสดิ้งบอกว่าน้องชมพู่หายไป ซึ่งข้องใจว่ารู้ก่อนหรือหลังไปรับพระกันแน่ เพราะพูดไม่ตรงกับที่สดิ้งบอกว่าไม่เจอลุงพลที่บ้าน ซึ่งแม่เชื่อว่าสดิ้งจำไม่ผิด และพูดตรงกันทุกครั้ง อีกทั้งสดิ้งยืนยันว่าไม่ได้โกหก นอกจากนี้ในคดีดังกล่าวยังเกิดกระแสตั้งข้อสงสัย แม่น้องชมพู่ว่าทำไมไม่เสียใจที่น้องจากไป แม่อธิบายว่าไม่ได้มานั่งเสียใจออกทีวี ทำใจและต้องรีบหาน้อง ตอนเย็นก่อนจะเจอศพก็กำลังจะไปทำพิธีหาร่างทรง ก็บอกว่าจะพบลูกสาวภายในเวลา 19 นาฬิกา และอีกอย่างมีตำรวจมาหาตลอด เราก็ไม่มีเวลามานั่งร้องไห้ผ่านสื่อ ขณะที่ทางด้านพ่อน้องชมพู่ก็ได้ตอบคำถามสังคมเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าวันที่น้องหายไปพ่ออยู่ที่ไหน โดยพ่อระบุว่าไปไถนาออกจากบ้านเวลา 7:30 น.ไปถึงนามีคนเลี้ยงควาย เห็นพ่ออยู่ตลอดเวลา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนได้ออกแถลงรายงานความคืบหน้าทั้งหมด โดยระบุว่า 1. การชันสูตรพลิกศพของน้องชมพู่นั้นทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารรายงานจากแพทย์ผู้ตรวจชันสูตรจากโรงพยาบาลดงหลวง จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีและแพทย์ผู้ตรวจชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนำมาประกอบในคดีอาญาต่อไป โดยระหว่างนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเป็นการประสานข้อมูลกับแพทย์ตามรายงานการตรวจศพเบื้องต้นจากแพทย์ผู้ตรวจเท่านั้น ซึ่งทางแพทย์ผู้ร่วมตรวจชันสูตรพลิกศพน้องชมพู่จะได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อสรุปผลการชันสูตรอีกครั้งในสัปดาห์หน้า 2. ขณะนี้ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จากวัตถุพยานทั้งหมด 101 รายการ ยังอยู่ระหว่างการตรวจหาสารพันธุกรรมหรือ DNA ทำการตรวจไปแล้ว 62 รายการ และโดยทำการเก็บตัวอย่างบุคคลเปรียบเทียบสารพันธุกรรม DNA จำนวน 115 ตัวอย่าง ทำการตรวจไปแล้ว 82 ตัวอย่าง 3. การสอบสวนปากคำบุคคลทั้งหมด เป็นการสอบสวนปากคำในฐานะพยานในคดีทั้งสิ้น โดยแบ่งเป็นการซักถามปากคำโดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจำนวน 937 ราย บุคคลภายในหมู่บ้านกกอกจำนวน 278 ราย บุคคลพ้นโทษในจังหวัดมุกดาหารสกลนครและกาฬสินธุ์จำนวน 478 ราย บุคคลที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุหมู่บ้านกกอกจำนวน 181 ราย และสอบสวนปากคำโดยพนักงานสอบสวนเพื่อประกอบสำนวนจำนวน 63 ปาก ซึ่งยังไม่ได้มีการสอบสวนปากคำบุคคลใดในฐานะผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใด 4. ทั้งนี้ขอความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากสื่อมวลชนระมัดระวังในเรื่องการนำเสนอข่าวว่าจะมีการออกหมายจับบุคคลใดๆในฐานะผู้ต้องหาในคดีนี้ ซึ่งยังไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เกรงว่าอาจจะกระทบต่อสิทธิส่วนบุคคล หรือชื่อเสียงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง 5. ตามข้อ 2 นั้นทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งสื่อมวลชน เจ้าหน้าที่รัฐ และเอกชน อาสาสมัครต่างๆ ที่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟ ไปยังจุดพบร่างน้องชมพู่ในวันที่ 14 พฤษภาคมในการออกมาแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเป็นการส่วนตัว โดยเจ้าหน้าที่จะดำเนินในทางปกปิดอย่างแน่นอนเพราะเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นจะต้องทำการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรมหรือ DNA ของผู้ที่ได้ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ เพื่อนำมาเปรียบเทียบ คัดแยกออกจาก DNA ของบุคคลต้องสงสัย แต่มิใช่เป็นการตรวจเปรียบเทียบว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่แต่อย่างใด 6. สมมติฐานในการตั้งประเด็นการสืบสวนในทางคดีในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องเด็กเดินขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟได้หรือไม่หรือเกิดจากการกระทำของบุคคลอื่นหรืออื่นๆล้วนเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนในการคลี่คลายคดี ทำความจริงให้ปรากฏต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและสังคมซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนยังไม่ได้ตัดประเด็นใดๆทิ้งไปทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างรอผลการรวบรวมพยานหลักฐานตลอดจนผลการชันสูตรพลิกศพและผลการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน 7ส่วนที่มีการสัมภาษณ์บุคคลทั้งที่เกี่ยวข้องกับคดีและไม่เกี่ยวข้องกับคดีรวมถึงการนำเสนอเรื่องความเชื่อและไสยศาสตร์ก็เป็นแนวทางการนำเสนอข่าวสารสู่ประชาชนซึ่งประชาชนควรได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ไม่ได้ส่งผลต่อการชี้นำแนวทางการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดเพราะทางคดีจะต้องใช้หลักในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดรวมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบ ทั้งนี้บทสรุปเรื่องราวการตามล่าหาตัวคนร้ายที่พรากลมหายใจของน้องชมพู่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปแต่เท่าที่เห็นตอนนี้ยิ่งสื่อแข่งกันขุดคุยข้อมูลเจาะลึกมากเท่าใดดูเหมือนคดีจะยิ่งบานปลายไปเรื่อยๆแล้ว พ่องดแจงไทม์ไลน์วันชมพู่หายโยนเมียตอบสื่อเพื่อนบ้านถอนตัวเป็นพยาน กรณีพิกัดพยานพบพ่อชมพู่ไม่อยู่ที่นานางอยู่พบพ่อชมพู่ที่นาเวลา 8:30 น.นางมินพบพ่อชมพู่ที่นาเวลา 10 น.และนายธนกฤษพบพ่อชมพู่ที่ถนนบ้านกกอก โดยพ่อน้องชมพู่อ้างว่ามีพยานคือนางอยู่เวลาที่พบ 8:30 น.ที่นานายธนกฤษเวลาที่พบ 9:22 น.ถนนบ้านกกอกนางมินเวลาที่พบ 10 น.ที่นาและนายแสงโตไม่พบพ่อชมพู่ วันที่ 11 กรกฎาคมเวลา 16 น.นายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่ได้กลับจากไร่นามาที่บ้านด้วยใบหน้าที่ปกติไม่ได้มีความเคร่งเครียดมีสื่อมวลชนเฝ้ารอทำข่าวกันเป็นจำนวนมากโดยนายอนามัยไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ซึ่งก่อนหน้านี้ยืนยันว่าช่วงที่น้องชมพู่หายไปตัวเองกำลังไถนาอยู่และขอให้มีการตรวจจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือพ่อน้องชมพู่บอกเพียงว่ารอนางสาวิตรีภรรยากลับมาจากให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.กกตูมก่อนขณะที่ชาวบ้านจังหวัดนครพนมนำเงาะ1พวงและลอตเตอรี่1ใบ มาให้เป็นขวัญกำลังใจและมีการนั่งพูดคุยให้กำลังใจกันประมาณ20นาที ด้านช่างวา คนที่เห็นตอนพ่อน้องชมพู่ขับรถไถออกจากบ้าน ระบุวันที่ 11 พฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ตนเองได้ไปทำงานใส่ไม้ อยู่ข้างบ้านน้องชมพู่ หลังบ้านนายแอม จุดเดียวกับช่างโด่ง ตนเองไปถึงจุดทำงานเวลา 7:10 น.ก็ได้เดินไปพูดคุยเล่นกับพ่อแม่น้องชมพู่ มีการพูดคุยกันประมาณ 20 นาที จากนั้นพ่อน้องชมพู่ก็ขับรถไถคันสีส้มออกจากบ้านไป เวลาประมาณ 7:30 น.แล้วก็กลับเข้ามาที่บ้านตอนตามหาลูก ซึ่งตนเองก็ไม่ทราบช่วงเวลาที่กลับ ช่างวาระบุว่าตนเองพร้อมให้ข้อมูลกับตำรวจในเรื่องเวลาและข้อเท็จจริงตามที่เห็น แต่ไม่พร้อมเป็นพยานให้ใคร เพราะไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงต่างๆเป็นอย่างไร อีกทั้ง ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เกรงว่าชีวิตจะวุ่นวาย ด้านพิรุธของแม่น้องชมพู่ งานนี้เจอความจริงลุงพลพูดน้องคงหิวตาย ที่แท้แม่ก็เคยพูด แต่ลืม ญาติชี้สองคนหวังดี จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ 3 ปีสูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม โดยล่าสุดได้มีการเปิดเผยคำพูดของลุงพลในวันที่เจอศพที่พูดว่าคิดว่าน้องชมพู่หมดอาหารกินจึงตาย และสงสัยคนในหมู่บ้านนั้น โดยเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม วันที่พบศพน้องชมพู่บนเขานั้นนายชัยพลวิภาหรือลุงของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่หลานเสียชีวิตคาดว่าเขาคงหมดอาหารให้กินแล้ว คนร้ายเป็นคนในหมู่บ้าน และเขาคงคับแค้นใจมานาน เพียงแต่เขาคงหาโอกาสที่จะทำร้ายน้องชมพู่ ซึ่งตนคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่ว่าสงสัยใครบางคนมีเหตุจูงใจที่มีบางคนไม่พอใจพ่อแม่น้องชมพู่ ล่าสุดวันที่ 11 กรกฎาคม นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่เปิดเผยว่าสำหรับคลิปของลุงพลที่ร้องไห้ในวันที่เจอศพและการพูดว่าน้องชมพู่อดอาหารตายนั้นตนไม่อยากจะเสนอความคิดเห็นแต่ให้คนที่ดูข่าวเป็นผู้แสดงความคิดเห็นเองจะดีกว่า ส่วนกรณีที่ลุงพลพูดถึงผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนติดยา ตนก็ไม่รู้ว่าคนที่ลุงพลพูดถึงเป็นใครและตนไม่เคยพูดเรื่องนี้กับลุงพลมาก่อน เพราะในช่วงที่ค้นหาน้องชมพู่นั้นตนก็ไม่ได้พูดคุยกับลุงพล เพราะตนก็ค่อนข้างจะวุ่นวายในการค้นหาลูกและคนก็เยอะ ตนจึงจำไม่ได้ว่าเคยพูดอะไรกับใครบ้าง อย่างไรก็ตามตนจะปล่อยให้เป็นไปตามหน้าที่ของตำรวจ ตนไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับลุงพล โดยก่อนหน้านี้วันที่ 15 พฤษภาคม หลังพบศพน้องชมพู่แม่ของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่าคิดว่าน้องชมพู่น่าจะหิวและขาดอาหารจนเสียชีวิต หมอบอกว่าน้องชมพู่ไม่ได้โดนทำร้ายจากการตรวจสอบสภาพศพซึ่งตรงกับคำพูดของลุงพลที่บอกว่าน้องชมพู่ขาดอาหาร โดยนักข่าวเคยได้ถามว่าทุกวันนี้เราก็ยังสงสัยเนอะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แม่น้องชมพู่ตอบว่าค่ะ นักข่าวถามว่าแล้วคิดว่าน้องโดนอะไรครับ แม่น้องชมพู่ตอบว่าน้องน่าจะหิวค่ะ และจะขาดอาหาร นักข่าวถามว่าแกน่าจะอยู่นานพอสมควรเนอะ แม่น้องชมพู่ตอบว่าค่ะ นักข่าวก็ถามต่อว่าน่าจะเอาขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนานเนอะหมอบอกยังไงครับ เบื้องต้นที่เขาคุยด้วย แม่น้องชมพู่ตอบว่า เขาบอกน้องไม่ได้โดนทำร้าย แข้งขาไม่หักค่ะ แล้วก็ไม่ได้โดนทำร้าย ด้านนายเจริญหลับโพเพื่อนของนายอนามัยเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ก่อนจะขึ้นเขาภูเหล็กไฟ นายอนามัยน่าจะเอากระเป๋าที่เตรียมไว้มาฝากที่ตน เผื่อว่าหากเจอน้องชมพู่จะได้เอาขนม นมให้น้องชมพู่กิน แต่พ่อน้องชมพู่ไปเจอกับลุงพลก่อน จึงยื่นกระเป๋าใบดังกล่าวให้กับลุงพล ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่ากระเป๋าใบดังกล่าวมีการเตรียมมาตั้งแต่ตอนไหน กระทั่งขึ้นไปเจอศพน้องชมพู่ ตนก็เห็นลุงพลร้องไห้ เอามือทุบดิน คล้ายกับคนกำลังโกรธ และก็มีนักข่าวถามลุงพลว่าสงสัยใครบ้างไหม ลุงพลจึงตอบว่าสงสัย อยู่2คน และลุงพลยังบอกให้รีบปิดล้อมพื้นที่ตีนเขาฝั่งบ้านกกตูม เพราะตอนนั้นลุงพลคิดว่าคนร้ายน่าจะอยู่บริเวณภูเขา ทั้งนี้ก่อนที่จะเจอศพน้องชมพู่ในวันที่ 14 พฤษภาคม ตนเองก็ไม่ได้พูดคุยกับนายอนามัยว่าเขาสงสัยใครบ้าง ส่วนเรื่องที่มีคนให้ข้อมูลว่ามีสายปริศนาโทรไปข่มขู่คนที่อยู่บนเขาวันที่เจอศพน้องชมพู่นั้น ยืนยันว่าตนไม่เห็น ซึ่งตอนนี้ตนเองไม่สงสัยว่าลุงพลจะเป็นผู้ก่อเหตุ เพราะเขาไม่น่าจะใจร้ายทำกับหลานได้ถึงขนาดนั้น และถ้าเกิดหมายจับไปออกที่พ่ออนามัย ตนก็ไม่เชื่อเหมือนกัน และตนก็จะเป็นพยานให้ นายอนามัย เพราะที่ผ่านมาตนไม่เคยเห็นนายอนามัยตีลงโทษลูก